สวัสดีครับ ผมธนกร ถุดีจากช่อง Thailandkit วันนี้จะมาแกะกล่องรีวิวตัวชาร์จในรถยนต์นะครับ ยี่ห้อ HOCO รุ่น HW แปด นะครับ ตัวนี้กำลังวัตต์ในการชาร์จอยู่ที่ สิบห้า วัตต์ ซื้อมาแทนตัวเก่านะครับ ตัวนี้เป็นตัวเก่านะครับ ยางเริ่มเหนียวแล้วก็ไม่สามารถจะยึดกระจกได้แล้วนะครับ พอยึดไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะหล่นลงมานะครับ แล้วก็ก้านด้านนี้ก็หักไปแล้วนะครับ ยี่ห้อเดิมก็ยี่ห้อ Joy Room นะครับ สิบห้า วัตต์เหมือนกัน ก็จะซื้อมาแทนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ราคา สี่ร้อย กว่าบาทเองนะครับ ซึ่งถือว่าถูกกว่า Joy Room เยอะนะครับ ก็จะมาลองเช็คประสิทธิภาพดูนะครับ ว่ากระแสชาร์จมันได้เท่าไหร่กันแน่นะครับ เทียบกับ Joy Room นะครับ Joy Room นี้ตัวนี้ไม่มีปัญหาในการชาร์จนะครับ แค่ตัวก้านมันหักแล้วก็ตัวยึดกับกระจกมันมีปัญหาแค่นั้นนะครับ ส่วนการชาร์จชาร์จได้ปกติมีสายให้มาด้วยนะครับ เป็น ยู เอส บี Type C ด้านหนึ่งเป็น Type A นะครับ ตัวขายึดกับกระจกนะครับ มันมีขายทั้งแบบติดกระจกแล้วก็หนีบกับช่องแอร์นะครับ ผมเลือกที่จะใช้แบบติดกระจก ซึ่งคิดว่าแน่นกว่านะครับ แน่นกว่าที่จะเสียบที่ช่องแอร์ แล้วก็ไม่ไม่ค่อยชอบที่จะเสียบที่ช่องแอร์นะครับ กลัวช่องแอร์มันเป็นรอยแล้วก็อาจจะหักได้ ก็เลยชอบที่จะใช้แบบที่ติดกระจกมากกว่า ก็เปรียบเทียบกันนะครับ Joy Room กับตัว HOCO นะครับ HW แปด ตรงยางบริเวณนี้ที่ติดกระจกก็ขนาดใหญ่กว่ากันเยอะนะครับ ก็คิดว่าน่าจะติดแน่นนะครับก็ปรับ ปรับได้นะครับ มาดูตัวชาร์จมันนะครับ หน้าตาก็จะเก๋ไก่หน่อยนะครับ เราจะเห็นส่วนของอุปกรณ์ด้านในนะครับ พี ซี บี แล้วก็ component ต่างๆนะครับ ที่เขา assembly บนแผ่น พี ซี บี มานะครับ ก็จะเห็นข้างในหมดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นขดลวดนะครับ ที่ใช้เหนี่ยวนำกระแสในการชาร์จไฟให้กับมือถือ โอเค อ่ะ ลองทดสอบแบบนี้ ก็มาดูฟังก์ชันการทำงานของ HOCO Wireless ที่ชาร์จในรถยนต์นะครับ ตัวนี้กำลังวัตต์ชาร์จสูงสุดอยู่ที่ สิบห้า วัตต์ ตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับในการตรวจจับว่ามีมือถือเข้ามาใกล้มันหรือยังนะครับ มันก็จะอ้าตัว ตัวหนีบออกนะครับ ทั้งด้านข้างและก็ด้านล่างนะครับออก ถ้าเราเอามือถือเข้าไปใกล้นะครับ ปุ่มก็จะมีอยู่สองปุ่มนะครับ ปุ่มนี้ ปุ่มด้านซ้ายแล้วก็ปุ่มสัมผัสอยู่ด้านหลังนะครับ จะเป็นปุ่มในการทำงานฟังก์ชันเดียวกัน พอเรากดมันจะอ้าออกนะครับ แล้วก็จะหุบอัตโนมัติใส่ไว้นะครับ ถ้าต้องการเอาออกก็กดปุ่มนี้หรือไม่ก็ปุ่มด้านหลังก็ได้นะครับ แล้วแต่เราถนัด นี่สวยงาม ตัวนี้ก็จะเป็นขดลวดทองแดงนะครับ เอาไว้เหนี่ยวนำในการชาร์จ แบบไวเลสนะครับ ก็วาง layout สวยดีนะครับ ต่อไปลองจ่ายไฟให้มันนะครับ พอเราจ่ายไฟเหมือนเราสตาร์ทรถนะครับ มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ มันจะไม่อ้าออกอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราต้องการให้มันอ้าออกเราก็เอามือถือมาไว้ใกล้ๆนะครับ มันก็จะอ้าออก มันจะมีเซ็นเซอร์ในการตรวจจับอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปิดอัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะทำการเริ่มชาร์จนะครับ กำลังชาร์จอยู่ที่ สิบ วัตต์นะครับ ก็ตัวนี้เป็น iPhone สิบสอง นะครับ iPhone สิบสอง พอเรากดปุ่มด้านนี้นะครับ ปุ่มด้านนี้ปุ๊บ มันก็จะอ้าออกนะครับ เราก็จะเอามือถือออกได้ ถ้าเรากดนะครับ เราไม่เอามือถือออกนะครับ เดี๋ยวมันก็จะงับเข้าไปเหมือนเดิม ปุ่มด้านหลังนะครับ ก็จะทำงานในฟังก์ชัน เดียวกันนะครับ เป็น ฟังก์ชันเดียวกันตรงนี้นะครับ ก็แล้วแต่เราถนัดนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบสัมผัสนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ จะเป็นแบบสัมผัส ก็ฟังก์ชันการทำงานประมาณนี้นะครับ ก็คือตัวนี้ก็จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือมันไม่สามารถ rotate หมุนนะครับไปแนวนอนได้นะครับ ก็จะ ทำงานในแนวตั้งอย่างเดียว เซ็นเซอร์ก็ระยะ ห้า เซนนะครับ พอมือเข้าไปใกล้ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นตัวเก่านะครับ Joy Room Joy Room ตัวนี้ก็จะมีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือมันสามารถหมุนไปแนวนอนได้ แล้วก็จะมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ในช่วงที่เราดับเครื่องไปแล้วนะครับ เรายังสามารถที่จะกด สวิตช์เพื่อให้ตัวนี้อ้าออกนะครับ เห็นไหมครับ มันจะอ้าออก แต่ตัวนั้นทำไม่ได้นะครับ มันไม่มีแบต ตอนนี้ผมใช้ Joy Room นะครับ ในการชาร์จ ก็ได้ กำลังวัตต์ในการชาร์จเท่ากันนะครับ อยู่ที่ สิบ วัตต์นะครับ ก็เมื่อมาดู HOCO นะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ ฟังก์ชันการทำงาน ถือว่าเป็นฟังก์ชัน พื้นฐานเท่าที่ใช้จริงๆนะครับ ก็จริงๆในชีวิตประจำวันก็ใช้อยู่แค่นี้นะครับ ก็ทำงานในแนวตั้งเป็นหลัก ปกติถ้าเราจะมือถือออกก็เราเราก็ต้องเอามือถือออกก่อนที่จะปิด ปิดเครื่องนะครับ อ่ะ ตอนนี้ผมจะลองกดนะครับ มันจะไม่ มันจะไม่อ้าออกนะครับ อาจจะไม่คุ้นนะครับ ตอนที่เราจะต้องเอามือถือออกก่อนที่เราจะดับเครื่องยนต์นะครับ อ่ะ ถ้าสมมติว่า เราลืมนะครับ เราลืมที่จะเอามือถือออก เราก็ต้องสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เรามือถือออก แค่นี้นะครับ มัน มันก็อาจจะมองเป็นปัญหาก็ได้นะครับ หรือใครบางคนก็ ใช้จนชินแล้วก็ ก็เอามือถือออกก่อนแล้วค่อยดับเครื่องยนต์นะครับ ก็แค่นี้นะครับสำหรับ HOCO HW แปด นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะครับ เป็นไอเดียสำหรับคนที่อยากจะได้มาใช้ติดรถยนต์นะครับ มองตัวนี้ไว้ก็จะมีฟังก์ชันที่ที่น่าสนใจแล้วก็มีจุดที่เราต้องระวังก็อยู่ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามถ้าชอบคลิปนี้นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ